สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับครูน้องกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้ในเรื่องของการผันวรรณยุกต์อักษรสูงนะคะ วันนี้แต่ก่อนที่เราจะไปผันวรรณยุกต์กันนะคะ เราต้องมาทบทวนอักษรสูงกันก่อนนะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะ อ้าวไปทบทวนพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็คือมีผอผึ้ง ฝอฝา ถอถุง ขอไข่ สอเสือ หอหีบ ชอชิง สอศาลา สอฤษี ถอฐาน และขอขวดนะคะ อย่างที่เด็กๆจำได้ง่ายๆก็คือ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ศึก ษา ฐาน ขวด เด็กๆลองสังเกตคำว่าขวดนะคะ คุณครูจะวงเล็บเอาไว้ จริงๆแล้วคำว่าขวดเราต้องใช้ขอไข่นะคะ เด็กๆอย่าเผลอไปเขียนขอขวดสระอัวและดอเด็กนะคะไม่ได้นะคะ ต้องเขียนขอไข่สระอัวและก็ดอเด็กอ่านว่าขวดนะคะอ้าวทีนี้เดี๋ยวเราจะไปผันวรรณยุกต์อักษรสูงกันค่ะ โดยอักษรสูงเนี่ยจะผันได้ทั้งหมด3เสียง นั่นก็คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวานะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาผันไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ไปกันเลยค่ะด้วยคำแรก นี่เลยคำว่าห้าม ผันพร้อมกันนะคะ อาม หาม ห้าม หาม หาม อ้าวคำต่อไปค่ะคำที่สองคำว่าผิวนะคะ เราก็ผันว่าผิว ผิว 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 เรียบร้อยค่ะคำที่สองต่อไปคำที่สามกันเลยค่ะคำที่สามคือคำว่าข้าง ผันพร้อมกันนะคะ ข้าง ข่าง ข้าง ค้าง ขาง คำต่อไปเลยค่ะคำที่สี่คือคำว่า สอน ผันพร้อมกันนะคะ ซอน สอน ซ่อน ซ้อน สอน อ้าวทีนี้เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าคุณครูบอกไปแล้วว่าผันอักษรสูงเนี่ยจะผันได้3เสียง แต่ทำไมคุณครูเขียนมาครบทุกเสียงเลย อ้าวมีข้อสังเกตค่ะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตคำว่างามคำว่าพิวคำว่าคางคำว่าซอนและก็คำว่างามคำว่าผิวคำว่าค้างคำว่าสอนนะคะ คำเหล่านี้คืออยู่ในเสียงสามัญและเสียงตรี ซึ่งอักษรสูงถ้าออกเสียงสามัญจะออกไม่ได้ ออกเสียงตรีก็ออกไม่ได้นะคะ จะออกได้แค่เสียงเอก เสียงโทและเสียงจัตวา เมื่อไรที่ผันออกเป็นเสียงสามัญเห็นไหมคะ พยัญชนะต้นจะออกเป็นอักษรต่ำนะคะเห็นไหมถ้าเป็นเสียงสามัญและเสียงตรี พยัญชนะต้นจะแปลงเสียงออกเป็นเสียงของอักษรต่ำนะคะ ฉะนั้นอักษรสูงผันได้แค่3เสียงนะคะเด็กๆเสียงสามัญก็จะผันไม่ได้นะคะทีนี้เสียงตรีก็จะผันไม่ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาผันใหม่พร้อมๆกันนะคะคำที่1คำว่าห้ามนะคะ เราก็จะผันได้ว่า ห้ามห้ามหามผิวก็ได้คำว่า พิว พิว ผิวต่อไปคำว่าข้างนะคะ ก็จะผันได้ว่า คาง ข้าง ขาง คำว่าสอนบ้าง สอน ซ่อน สอนนะคะทีนี้เราเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าถ้าเป็นเสียงเอก รูปวรรณยุกต์ก็จะต้องเป็นรูปวรรณยุกต์เอกนะคะ แต่ถ้าเป็นเสียง โท รูปวรรณยุกต์ก็จะเป็นเสียงโท แต่ถ้าเป็นเสียงจัตวาก็จะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เด็กๆลองสังเกตดูซิถ้าเป็นเสียงเอกรูปเอก เสียงโทรูปโท เสียงจัตวาจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ แปลว่าอักษรสูงผันได้แค่3เสียงก็คือเสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวานะคะ โดยรูปกับเสียงเนี่ยจะไม่ตรงกันตรงที่เสียงจัตวาคือจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะเด็กๆทีนี้เรามาดูพื้นเสียงกันบ้าง พื้นเสียงของอักษรสูงจะอยู่ที่เสียงอะไรนะ พื้นเสียงอย่างที่คุณครูบอกไปแล้ว พื้นเสียงก็คือเป็นเสียงที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ ฉะนั้นเด็กๆสังเกตดูสิคะว่าเสียงที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์คือเสียงอะไรนะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เสียงที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ก็คือเสียง จัตวานะคะ ฉะนั้นพื้นเสียงของอักษรสูงอยู่ที่เสียงจัตวานั่นเองค่ะเด็กๆทีนี้เดี๋ยวเรามา ฝึกผันกันดีกว่านะคะ ให้เด็กๆยกมือตัวเองขึ้นมา ก็จะได้แบบนี้นะคะ ยกมือซ้ายตัวเองขึ้นมา โดยเหมือนเดิมค่ะ คุณครูจะให้นิ้วโป้งแทนเสียงสามัญ แต่เสียงสามัญอักษรสูงผันไม่ได้นิ้วชี้แทนเสียงเอก นิ้วกลางแทนเสียงโท นิ้วนางแทนเสียงตรี ซึ่งเสียงตรีผันไม่ได้นะคะ แล้วก็นิ้วก้อยออกเสียงจัตวาทีนี้เด็กๆมาฝึกผันกันค่ะ โดยคำแรกคุณครูขอยกตัวอย่างคำว่า ถามก็แล้วกันค่ะคำว่าถามเดี๋ยวเราไปผันพร้อมกันนะคะ ถาม ถาม ถามเห็นไหมคะ รูปเอกเสียงเอก รูปโทเสียงโท แต่ถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์จะเป็นเสียงจัตวานะคะ พื้นเสียงของอักษรสูงก็คือเสียง จัตวานะคะอ้าวคำต่อไปกันบ้างคำต่อไปเป็นคำว่า แขวนก็แล้วกันค่ะคำว่าแขวนเดี๋ยวเราไปผันพร้อมกันนะคะคำว่าแขวน แขวน แขวน แขวนเด็กๆสังเกตดูซิเห็นไหมคะ รูปเอกเสียงเอก รูปโทเสียงโท ไม่มีรูปวรรณยุกต์จะต้องเป็นเสียงจัตวานะคะ เวลาเด็กๆนำไปเขียน เด็กๆก็ต้องเขียนให้ถูกต้องนะคะ จบไปแล้วค่ะสำหรับบทเรียนของเราวันนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะว่าการผันวรรณยุกต์อักษรสูงเนี่ยสามารถสรุปได้ยังไงกันบ้างนะคะ ไปสรุปกันเลยค่ะ อักษรสูงก็จะผันได้ทั้งหมด 3 เสียงนั่นก็คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา โดยถ้าผันได้เสียงเอก รูปวรรณยุกต์ที่เราเขียนก็ต้องเป็นรูปเอก ถ้าเป็นเสียงโทก็ต้องเป็นรูปวรรณยุกต์โท ถ้าเป็นเสียงจัตวา เวลาเราเขียนเราก็จะเขียนแบบไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะเด็กๆ ต่อไปพื้นเสียงของอักษรสูงก็คือเสียงจัตวานั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนไปฝึกอ่านฝึกเขียนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย